ที่เที่ยวที่แรกสำหรับประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเมือง Bergamo นะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ถัดจากเมืองมิลานนะคะ อยู่บนภูเขาทางเหนือของประเทศอิตาลีเนาะ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีอัญมณีซ่อนอยู่นะคะ ที่เนี่ยจะดังก็คือจะเป็นเมืองเก่าหรือเขาเรียกว่าเมืองบนค่ะ แล้วก็จะเป็นเมืองใหม่เรียกว่าเมืองล่างนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้ก็ เราเข้ามาสู่จัตุรัสกลางเมืองนะคะ บรรยากาศคือสวยมากๆเลยนะคะ
เมืองเขาสวยมากๆเลยอะ
เรามาถึงแล้วนะคะ จุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบนกับเมืองล่าง เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันค่ะ
เป็นวิวผังเมืองนะคะทุกคน เมืองใหญ่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปนั่งรถรางกันค่ะ เราซื้อตั๋วมาแล้วนะ ตั๋วเที่ยวเดียว 1.3 ยูโรนะคะ ส่วนสำหรับ 1 วันเนี่ยอยู่ที่ 5 ยูโรนะคะ
นั่งได้ 45 คนนะทุกคน น่ารักมากเลย ไปค่ะทุกคน ขึ้นรถกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะ ไปค่ะทุกคนออกเดินทางกัน ไปแล้ว เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ชันมากนะจริงๆ ว้าว ถึงแล้ว
Tu le sens que ça monte là. En même temps, si ça descend, tu vas le sentir aussi.
โอเค ออกแล้ว บรรยากาศเมืองข้างบนนะคะ นี้หิวมาก เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินกันก่อนนะคะ มีร้านขายของเต็มเลย โอ้โห กินกับข้าวคือหอมมาก
กำแพงเมืองโบราณที่นี่ได้ขึ้นเป็นมรดกโลก UNESCO ด้วยนะคะ มีอายุประมาณ 2,000 ปีได้แล้วอะ คือเก่าแก่มาก จะบอกว่ามีหอนาฬิกาเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เรามาเนี่ยเจอ 2-3 ที่ละ
โอ้ ตรงนี้ก็มีหอนาฬิกา โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นโบสถ์ข้างหลัง โอ้ตรงไหนล่ะเนี่ย เป็นจัตุรัสอีกที่หนึ่งที่โล่งมากๆเลย เด็กน้อย น่ารักเดินมาถึงอีกที่หนึ่งอามุด อุโมงค์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย จานแรกมาแล้วค่ะทุกคน ริซอตโต้ กับไวน์แดง เดี๋ยวมาชิมกันมื้อแรกของวันนี้ จานที่สองมาแล้ว เนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวลองชิมดูนะทุกคน ฝั่งนี้เป็นวิวเมืองนะคะ ค่อนข้าง น้ำเขาไฮเทคมากเลยนะทุกคน ช่องนี้เป็นสบู่ ล้างมือ แล้วก็เป่าแห้ง ราคาอยู่ที่ 0.50 ยูโร โอ้โห ดนตรีอะไรมันขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มับน้อยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย มีทุกคอลเลกชันเลย คนดูพิซซ่าและขนมร้านนี้น่ากินมากๆเลยอ่ะ ดูสิ เป็นรูปการ์ตูนน่ารักมากเลย เด็กๆเคยชอบมาก ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ พิซซ่าก็น่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ ว้าว สุดยอด ร้านชื่อว่า ย้อนแสงนะเนี่ย โหทุกคนดู หอนาฬิกาใกล้ๆนะ ย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ตรงโบสถ์นี้ โบสถ์นี้ก็
ได้ยินเสียงไวโอลินกันไหมคะ
ความคลาสสิก ของที่นี่นะ เมื่อกี้เจอกีตาร์มาแล้วใช่ไหม นี่มาเจอไวโอลินทุกคน สุดยอด
ตรงนี้คือวิหารซานตามาเรียนะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆ ที่ใครมาแล้วก็ต้องมาชมนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะ
เราเดินเข้ามาในซอกนี้นะทุกคน มันทำใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยอะ แล้วที่เราเดินมาเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ คอนโดบ้านตรงนี้นะระเบียงอะมีดอกไม้ทุกอันเลย แล้วก็ เป็นที่ท็อปที่เขามาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเดี๋ยวจะถอยให้ดู ใหญ่มาก ดูน้องนกไม่กลัวคนเลยนะ เดินหาคน สวนสาธารณะทุกคนตอนแรกตอนนี้ อันเนี้ยคิดว่าเป็นแบบน้ำพงน้ำพุอะไรไม่ใช่นะ มันก็คือที่ซักผ้าของคนสมัยแต่ก่อน เอามาวางเหมือนบ้านเราแหละแล้วก็ซักตรงเนี้ยนะ มีน้ำให้ <laughs> แปลกตามาก
หมดเวลาสนุกแล้วจ้า เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อไปที่โรงแรมแล้วนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่กำลังจะกลับแล้วนะคะ เห็นคล้ายๆกับเวนิส เพราะว่าที่นี่เคยโดน ปกครองจากเวนิสนะคะ 3 ศตวรรษด้วยกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนในอิตาลีนะคะ